กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
หมูเฮาคนแปดสู้เต็มร้อยเอ้ ชาวชัยภูมิสู้สู้เฮ้
สงครามเพลงเงินล้านนะสามท่านจากจังหวัดแพร่น้องเอกน้องกีตาร์เอ๊ะคุณอยาก
คุณบัญญัติทำงานยังครับ
เป็นช่างตัดผมครับ
แล้วภรรยาเป็นคนที่ไหนพี่แพร่นี้ป่ะ
ยังครับ
ไม่จีบใครเหรอหรือว่าตัดผมอย่างเดียว
จีบแต่เขาไม่เอาครับ
อ๋อ น้องกีตาร์กีตาร์อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
แปดปีค่ะ
เรียนเรียนที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติค่ะ
นี่
กีตาร์แม่โจ้แพร่
เรียนกับดนตรีไหมเรียนแผนกอะไร
เรียนสาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ
อ่านี่น้องกันนิดน้องเอก
คนสุดท้ายของทีมแพร่
เรียนอยู่ไหม
drop ครับ
drop เอาทำไมอ่ะทำไมไม่เรียนทำไม
ไม่ได้เครียดขนาดนั้นเออ
ช่วยพ่อทำธุรกิจ
ครับ
ทำอะไร
เป็นธุรกิจวงดนตรีลูกทุ่งครับแล้วก็งานศพครบวงจรครับ
งานศพครบวงจรสมมติมีคนตายคนหนึ่ง
ครับ
เออแล้วไงแล้วไงเป็นติดต่อน้องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อหนูจะทำทำอะไรบ้าง
ก็เอาโลงศพไปส่งครับ
เพื่อเอาเอาศพบรรจุ
ใช่
แต่งหน้าไหมแต่งหน้าไหม
มีครับแล้วแต่แล้วแต่บางราย
มีช่างไหมช่างแต่งหน้าถ้าขาดของของทีมงานเราก็แต่งหน้าศพเก่งมากเลยนะ แล้วก็แต่งศพเสร็จแล้วก็เอาเครื่องสำอางมาแต่งหน้าพวกเราด้วย พระล่ะพระ
ก็หาให้ครับ
หาพระให้ด้วย
รวมทั้งไฟในงานและทั้งเต็นท์ทุกอย่างครับ
เฮ้ยธุรกิจเขาแปลกดีนะเออ
มารู้จักทีมชัยภูมิด้วยพี่เริ่มจากโกโก้
โกโก้อายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดครับ
มมหกนะมหกมหกเรียนเก่งไหมเรียนเก่งไหม
อยู่ห้องคิงครับ
งานเอ็น
เอ็นทานจะเลือกอะไร
อยากเป็นหมอฟันครับ
นี่เรียนเก่งเป็นหมอ
ถ้าถามพี่นะ
ทำไมอยากเป็นหมอฟัน
จริงๆไม่ไม่น่าเป็นหมอฟันน่าเป็นหมอเหงือกมากกว่าเรา เพราะเหงือกชมพูมากนะจริงๆนะ
น้องบีมน้องบีม
น้องบีมไหนใครมาเชียร์หนูบ้างเนี่ย
มีคุณแม่กับน้อง
ไหนไหนแม่
ไหนไหนแม่
แม่
คุณแม่สวยอะบ้าคนบ้าเลยไม่ได้แม่สักนิดเลย
คนสุดท้ายน้องเบียร์
น้องเบียร์
บอกไปทำอะไร
ก็ที่บ้านขายอาหารตามสั่งค่ะ แล้วก็มีวง
สั่งว่าอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอแต่แล้วแต่เราจะสั่ง
ค่ะ
กะเพรากวางได้ไหมกะเพรากวาง
ไม่มี
ไม่มีเนาะข้าวน้ำมีไหม
อันนั้นหมาเขาเลี้ยงไว้ก็ไม่ใช่ว่าในบ้านกินได้ทุกอย่าง
ว่าสั่งอะไรก็ไม่มี
มีตามสั่งเฉพาะในร้าน
ตามสั่งเฉพาะในร้านโอเค
ค่ะ
แข่งเลยไหมพี่
ปะทะกันด้วย battle เดี๋ยวเราไปเปิดป้ายว่าใครจะได้เจอใครพัดลมมิร่า
ครับ
อาร์ต ยาจุดกันยุง สโนว์เกิลส์ควาเลนเซรั่ม เลฟลอน เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตผ้าอนามัยลอรีเอะมาม่าและคาร์ฟอร์แคชนะครับ
เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่น อีเลฟเว่น ถ่านไฟฉายพานาโซนิกกาวจระเข้ แว่นท็อปเจริญ โรซ่าพร้อมและกาแฟเบอร์ดี้ครับ
เริ่ม battle คู่ที่หนึ่งทีมแพร่เลือกป้ายสโนว์เกิลสควาเลนเซรั่มเจอโกโก้ ทีมชัยภูมิเลือกป้ายกาวจระเข้เจอพี่หยักในเพลงหนุ่มอบต
โอเคพบเลยนะฮะหนุ่มอบตครับจากชัยภูมิและแพร่เชิญ
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน ถนนคู่คลองหนองฝายน้ำไฟไม่ให้ตกหล่น ชุม มุ่งให้ตำบลเรานั้นเจริญ เรื่องการงานดำเนินพ้นผ่านไปได้ด้วยดี แต่เรื่องความรักเรานี่ไม่ผ่านสักทีสาวเมินอยากรวยเหมือนดังสอสอ สอจอสอทอเหลือเกินจะได้ไม่ต้องเผชิญ กับความมางเมินผิดหวัง จะมีบ้างไหมสาวใดเห็นใจ อบต หากมีจะให้แม่พ่อไปสู่ขอน้องนางแต่งให้สมศักดิ์ศรี มีวงดนตรีชุมทาง ไม่ให้น้อยหน้าแน่นาง จะจัดงานช้างเลี้ยงทั้งตำบล หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ใจเดียวหากรักใครแล้วไม่เบี้ยวซื่อสัตย์รักเดียวคงทน พ่อแม่ท่านอยากอุ้มหลานพี่นั้นอยากอุ้มหน้ามน อยากสละโสดเต็มทน รับรักสักคนเธอสาว
เดี๋ยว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  เวลาร้องหน้าตามีความสุขจะตายหนุ่มอบต เจ้า โอเคมาดูกันนะกรรมการของเราพอใจแพร่หรือชัยภูมิครับ
โอ้แค่สี่คนครับ
ก็เขาบอกว่าหนุ่มอบตยังไม่มีแฟนสักทีก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ไง
แต่ว่าเขาเป็นคนดูเป็นคนจริงใจด
อ๋อจริงีใจ
ถ้าเต้นคุณอยากเชยเลย
เต้นเฉยเฉย
แต่ว่าชอบมากเลยอ่ะ
โดนใจเหรอ
โดนใจเต้นยากเต้นยังไงให้คล่อมจังหวะได้เก่งมาก
แพร่ได้ไปห้าคะแนนครับ
ทีมแพร่ขึ้นนำไปก่อนห้าคะแนน
ดูเพลงเลยครับกรรมการครับ
เพลงครับเพลงเพลง
บีม ขอให้จินตนาการซะว่าทั้งเวทีนี้เต็มไปด้วยดอกกระเจียว เต็มที่
อ่าแล้วเราขอจินตนาการว่าเราเรามีเครื่องตัดตัดดอกกระเจียวให้หมด
ว่า
โอเคป่ะ เดี๋ยวแม่ตีตายจากกระแตอาเซีย
อ๋อ
แม่บอกอย่าไปตามแฟชั่นถ้าคืนทำอย่างนั้นแล้วแม่หาบ่ได้ น้องไม่อยากทำให้แม่ขัดใจต้องบอกมือ bye bye โชคดีอายเด็กแว้น
มาบอกให้น้องต้องแต่งตัวแนวแนวทำหน้าตาแอบแบวแบบว่าสาวเจแปนน้องทำไม่ได้นะอายเด็กแว้นต้องผ่านด่านผ่านแดนญาติญาติตั้งมากมี
เดี๋ยวพ่อน้องดุเดี๋ยวลุงน้องด่าเดี๋ยวป้าน้องว่าถ้าขืนทำอย่างนี้
ละอ่อนแล้วมันจะดูบอดีเขาเป็นแม่หญิงเป็นกุลสตรีละคืนทำดูสิ เดี๋ยวแม่ตีตาย
เดี๋ยวแม่ตีตาย
แม่มาบอกอย่าไปตามแฟชั่นจะคืนทำอย่างนั้นแล้วแม่ฮับบ่ได้
น้องไม่อยากทำให้แม่ขัดใจต้องบอกมือ bye bye โชคดีอายเด็กแว้น
เอาละครับ
อ่า ดูน้องคนนี้ยืนอย่างนี้เลย พอเพลงขึ้น เขินมันเขินมาดูกรรมการของเราครับพอใจแพร่หรือชัยภูมิครับ สามต่อสอง
เดียวเฉียดฉิวมาก
สองหัวนี่ถือว่าเฉียดฉิว
สองฮะ
เฉียดฉิว
จริงๆเสียงอะใกล้เคียงกันมาก
ครับ
แต่ว่าเรื่องบุคลิกภาพตอนนี้กีตาร์ยืนไหลห่อต้องมั่นใจแล้วเพลงนี้มันต้องกระแดะ ต้องเอาเหรอ เป็นคำชมนะ
อยากจะบอกว่า
ไม่ได้ว่าบีมใช่ไหมไม่ได้ว่าบีมนะ
ไม่ไม่ไม่น้องอาจจะวาดภาพไม่ออก แสดงให้น้องดู
ดูพี่ไว้พี่แนะนำเลยนะประสบการณ์พี่ไม่กักเออเอาไปใช้
ลีลาการร้องเต้นใกล้เคียงกันมากแต่ว่ามันตัดสินเสียงชัด
อ่าเสียงชัดกว่า
อย่างบีมนุกะอยู่แล้วเดี๋ยวเขาต้องเต็มที่ไงแต่กีตาร์เนี่ยคือมันเหมือนมีอะไรที่มันเป็นแบบว่าเราคิดไม่ถึงไง
น้องชัยภูมิที่ให้เพราะว่าชอบจริตจริตหนูเยอะดีพี่ชอบเขาเรียกว่า แพรวพราว
น้องกีตาร์เนี่ยจริตเขาจะดูกากันคือถ้ายืนจะกากัน แต่ว่าของน้องบีมเนี่ยถ้ายืนจะเป็นจริตผู้หญิงผู้หญิงกระแดะมากกว่าอันนี้คำชมนะฮะหมายความว่ามีจริตที่ที่ดูดูมีเสน่ห์
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะชัยภูมิรับไปสิบคะแนน
จบ battle คู่ที่สองทีมชัยภูมิพลิกกลับมานำสิบต่อห้าคะแนน
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะฮะดูว่า
น้องเอกกับน้องเบียร์
ช่วงหน้ากลับมาฮะ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยประกันภัยธนชาติสองบวก
เอาล่ะคุณหนู
คนสุดท้ายแล้วนะพี่
เดี๋ยวตัดสินกันแล้วแพ้ชนะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางจังหวัดแพร่ก่อนนะฮะคุณนพมาศอินจันทร์สวัสดีครับ
นี่ไงที่พี่ไปเรียกแก๊งป้า
นี่คนนี้นี่เองสวยจังเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะนววิจรทั้งสองท่านดวงตาเห็นธรรมนะคะ มองเห็นดิฉันสวยค่ะ
จะไปทำอะไรฮะถ้าได้หนึ่งล้าน
จะปรับปรุงสวนสาธารณะร่องซ้อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับพี่น้องประชาชนและเป็นปอดของจังหวัดแพร่
ขอบคุณครับ
ฟังชัยภูมินะครับคุณอายุธชายชีวินลิขิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายุธนะฮะ
ครับจะนำเงินส่วนนี้นะครับไปพัฒนาศูนย์เด็กเล็กภายในตำบลผักปังทั้งหมดห้าศูนย์ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็จะน่าจะได้นะครับในวันนี้นะครับก็ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องด้วยนะครับ
โอเคครับ
เอก
ทำไมลูก เป็นไรหายใจเข้าปอดลึกๆตื่นเต้นเหรอ เคยออกทีวีไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะอ่าโอเควันนี้ครั้งแรกเตรียมเพลงอะไรมาร้อง
คิดถึงบ้านเกิดครับ
นี่ไงเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะฮะคิดถึงบ้านใช่ไหม
เพลงเขา
เพลงเขาเพลงเขาเราร้องเวอร์ชันใคร
เวอร์ชันของมอสมนทนครับ
มอสมนทนอ่ะโอเคคิดถึงบ้านเกิด
น้องเบียร์ล่ะครับ
รวมพลคนลูกทุ่งค่ะ
โอ้เพลงรวมพลลูก
คัทลียามาลาสีหนูเคยเอาเพลงนี้ประกวดไหมครับ
เคยค่ะ
ชนะไหมครับ
ไม่ชนะค่ะได้ที่สองแต่ว่าได้รางวัลนักร้องยอดเยี่ยมค่ะ
นักร้องยอดเยี่ยมอ่ะโอเคพบเลยนะฮะคิดถึงบ้านเกิดจากน้องเอกจังหวัดแพร่ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละล่อง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าถ้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบศิษย์วัดโพธาราม อีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป ลูกเอื้อนลูกหยอดไม่มีทำนองดนตรีก็สมัยใหม่ เปิดใจกันให้กว้างและดี ลายไทยใครก็บอกว่าดีแต่พวกเรานี้กำลังจะลืมลายไทย รวมพลคนรักเพลงชอบสนุกรื่นเพลงก็ไม่ต้องอายใครยกพลขึ้นบกลงน้ำข้ามฟ้าไปตามกับความเป็นไทย ร้องได้พอมีร้องดีพอเห็นแต่ร้องเป็นหายาก ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมเนอไทย รวมพลไม่สูญพันธุ์ถ้ารวมด้วยช่วยกันสืบสานเพลงไทยเพลงลูกทุ่งแท้ๆดีๆคนสมัยนี้ฟังว่าเฉยไป ลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอที่เขาหัวเราะเพราะทำไม่ได้เพลงดังดังไม่นานเลยนะ เพลงดีดีที่มีสาระเป็นอมตะเพราะมีคติสอน ใจ
โอเคครับเก่งมากทั้งคู่เลยนะฮะ
น้องเบียร์พี่รู้สึกว่าจังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่คนมีความมั่นใจอะในการกล้าแสดงออกแม้กระทั่งกองเชียร์ที่แบบตะโกนหรืออะไรก็ตามคุณพกความมั่นใจมาแล้วเสียงคุณดีมากยิ้มแย้มดูสดใสเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะส่วนน้องเอกเอาสนุกเอาสนุกเข้าไว้แล้วก็ทำได้ดีมากพี่รู้สึกสนุกแม้ว่าจะออกสเต็ปน้อยหน่อยแต่มันน่ารักดูลงตัวนะคะ
ผู้ชายมีรักยิ้มนี่ถือเป็นผู้ชายมีเสน่ห์แล้วฟังแล้วมีน้ำเสียงคล้ายๆสังทองอยู่บ้างนะครับส่วนน้องเบียร์นะครับรูปร่างเล็กก็จริงแต่ว่าเสียงใสพลังเยอะครับ
น้องเอกเห็นด้วยกับป้าป๋าที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลายิ้มเรียกว่าแค่เอกยิ้มให้พี่ก็จับไข้ไปหลายวันเลย ขึ้นมาเนี่ยมันแข็งแรงมากพลังเยอะชัดมากเลยชอบมากๆเลยมาที่น้องเบียร์โอ้โหนี่ก็ทึ่งมากๆเลยแต่ว่าเออเพลงนี้ของคุณคัตยาเนี่ยมันเป็นเพลงที่ดนตรีมันเยอะพี่ขอพลังจากน้องเบียร์อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองให้สู้กับดนตรีให้ได้
เอกเนี่ยทำให้พี่นึกถึงไอซ์รันยูเพราะว่าเขาจะมีลีลา มีลูกเล่นหน้าตาเขายิ้มแล้วก็รับแขก พลังเสียงชัดถ้อยชัดคำร้องชัดอันนี้ดีมากคืออยากจะบอกว่าถ้าเอกแพ้ไปไม่ต้องเสียใจพี่เปิดค่ายเพลงอยากจะชวนมาออกเทปกับค่ายของพี่มีชื่อค่ายด้วย
ค่ายอะไรฮะ
เจ๊กอักเรคคอร์ด เดี๋ยวมาเซ็นกันเลยนะโอเคอ่ะเซ็นเลยมาเซ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับ
อันนี้ชอบมากส่วนน้องเบียร์น่ารักก็คือสมวัยของน้องนะครับชอบน้ำเสียงของน้องทั้งคู่มาก
น้องเบียร์เป็นคนที่หลายๆอย่างสมบูรณ์มากมีที่ควรพัฒนาก็คือเรื่องของ dynamic อ่ะเหมือนกับที่เมื่อกี้พี่ตั๊กบอกเรื่องของพลังครับความทะลุทะลวงของเสียงที่ต้องคมขึ้นความหนาของเสียงมันมีน้อยไปหน่อยต้องฝึกนะครับฝึกได้จะทำให้พัฒนาเป็นนักร้องในระดับที่แนวหน้าเลยจริงๆเพราะว่าทักษะด้านอื่นดีมาก
ครับ
นะครับน้องเอกนี่ มีเสน่ห์อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแต่เมื่อกี้ท่อนฮุกปลายท่อนฮุกร้องผิดใช่ไหม หน้าเขาเสียไปแวบหนึ่งปั๊บเขาก็โอเคเลิกลืมแล้วเขาก็ต่อ
ต่อไป
ได้แบบ ไม่สะดุดอันนี้เป็นความสามารถที่ดีนะครับเสียงหนาคมแล้วก็เวลาร้องเนี่ยใส่เต็มที่ขึ้นสูงนี่อัดแบบฟังแล้วมันเออมันแบบมันฟินอ่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณชมพูนะฮะเอาละจังหวัดที่ได้มีโอกาสเข้าไปรอ รอบรอบต่อไปนะฮะจะเป็นแพร่หรือชัยภูมินะครับสักครู่กลับมานะครับ
ใครจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้น
มาดูครับคะแนนของน้องเอก
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละล่อง
น่าจะอยู่ที่ระดับเก้าร้อยแก่ๆ ลงท้ายศูนย์โอ้โหเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบคะแนนนะฮะโอ้โหน้องไอ้น้อง โอ้โห
เบียร์หนักใจไหมเบียร์
หนักใจ
หนักใจหนูต้องการเก้าร้อยแปดสิบห้าขึ้นไป
เก้าร้อยแปดสิบห้าขึ้นไป
เก้าร้อยแปดสิบห้าหนูว่าหนูทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
รวมพลคนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทย
มาดูกันครับ แรงแรงนี้หนึ่งพันคะแนนแต่นี่เราต้องการเก้าร้อยแปดสิบห้า
ไหวไหม จะได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่โอ้โหสูงถือว่าสูงนะ โอ้ย เก้า เก้า เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ได้สิบคะแนน
เก้าเจ็ด
โอเคฮะจังหวัดที่เข้ารอบต่อไปนะครับจังหวัดแพร่
ได้รับรางวัล สองหมื่น บาทและเข้าไปลุ้นหนึ่งล้านจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อยครับ
และไม่เป็นไรครับสำหรับจังหวัดชัยภูมินะครับรับรางวัลปลอบใจไปนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
สัปดาห์หน้าครับเป็นการเจอกันของจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดพิจิตรนะครับสัปดาห์หน้าพบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้กิ๊กดู